คำทำนายดวงวันเกิดสำหรับดวงรายเดือน ประจำเดือนกันยายน 2568 คลิปนี้เป็นดวงชะตาของคนที่เกิดวันพุธกลางคืน สวัสดีครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งในเดือนกันยายน กับคำทำนายดวงวันเกิด ที่จะประกอบไปด้วยดวงสำหรับคนที่เกิดในแต่ละวัน รวมทั้งหมด 8 วันด้วยกันครับ โดยจะมีวันพุธกลางคืนเพิ่มขึ้นมาอีกดวง เพื่อความสมบูรณ์ของคำทำนายครับ ซึ่งเดือนนี้ต้องบอกว่าเป็นเดือนของการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญครับ เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนดวงชะตาในรอบปี ที่จะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงนับจากเดือนนี้เป็นต้นไปครับ ต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นปี ซึ่งดวงจะเปลี่ยนครั้งใหญ่เพื่อไปเข้าสู่ศักราชใหม่หรือว่าปีใหม่ ที่เป็นรอบการเปลี่ยนดวงประจำปีครับ เพราะฉะนั้นเดือนนี้หลายดวงชะตาจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นบ้างแล้ว เพราะว่าดวงรอบปีจะไม่ได้เปลี่ยนแบบปุบปับภายในวัน2วันนะครับ มันจะเปลี่ยนมาก่อนหน้านั้นเสมอ อย่างต่ำก็ 2-3 เดือนล่วงหน้า ก็เริ่มทยอยปรับเปลี่ยนจนมาชัดเจนเอาในวันเปลี่ยนศักราชใหม่ หรือว่าวันปีใหม่นั่นเองครับ และเดือนกันยายนนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนดวงครั้งใหญ่ เรามาดูกันว่าทิศทางต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง จะดีหรือร้ายอย่างไร และมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างใน 3-4 เดือนที่เหลือจากนี้ เราไปดูกันเลยครับ ภาพรวมดวงชะตาในเดือนกันยายน เรามาพูดกันถึงเรื่องดวงที่ปรับตัวดีขึ้นอย่างโดดเด่นที่สุดในช่วงระยะนี้กันก่อนเลยครับ ซึ่งนั่นก็คือดวงการเงินและโชคลาภครับ ที่มีความสัมพันธ์กันดี เสริมกันอย่างลงตัวที่สุดในระยะนี้ครับ ก็สืบเนื่องมาจากดาวการเงินที่โคจรสัมพันธ์กับเรือนโชคลาภทำมุมดีกับดวงชะตาในระยะนี้ครับ ก็หมายความว่าดวงการเงินจะเริ่มโดดเด่น ฉายแสงขึ้นมารับกับด้านโชคลาภที่จะเข้ามาดีขึ้น เป็นผลทำให้เดือนนี้การเงินจะคล่องตัว เงินทองจะเริ่มไหลมาเทมา มีทิศทางเข้ามาหาคุณเพิ่มมากขึ้นครับ มาจากหลากหลายช่องทางเลยทีเดียว ซึ่งแล้วแต่ว่าดวงคุณจะได้จากทางไหน จะแตกต่างกันไปตามชะตาของแต่ละคนครับ แต่ก็รับรองว่าเดือนนี้มาแน่นอนครับ เตรียมตัวกันไว้ได้เลย เพราะอย่างที่เกริ่นไปในตอนต้น ว่าระยะนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง เกิดการเคลื่อนย้ายของดวงชะตาขึ้น มีผลมากน้อยแตกต่างกัน แต่จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน นับจากจุดนี้เป็นต้นไปครับ และที่ตอบรับอย่างดีเกินคาด ก็คือดวงทางด้านการเงินกับโชคลาภนี่เองครับ ที่จะเริ่มปรับเปลี่ยนก่อนเพื่อน เห็นเป็นรูปธรรม จับต้องได้มากที่สุดครับ จะสังเกตได้ว่า 1-2 เดือนจากนี้ ดวงการเงินของคุณจะปรับตัวดีขึ้นมาแบบผิดหูผิดตา ต่างจากที่เคย เงินทองจะเข้ามาดีขึ้น เข้ามาง่าย ไม่ค่อยเจอปัญหาอุปสรรค จะหยิบจับทำอะไร ก็จะส่งผลดีเป็นส่วนใหญ่ครับ ใครที่ลงทุนลงแรงอะไรไป ก็ไม่เสียเปล่าครับ จะได้กลับมาเป็นกอบเป็นกำ ต้องบอกว่าจากนี้ฐานะการเงินจะปรับตัวดี มั่นคงขึ้น มีเงินมีทองใช้จ่ายเพียงพอ และจะได้เก็บเงินกันเยอะขึ้นด้วยครับ การทำงานทำธุรกิจ หรือลงทุนลงแรงไปกับสิ่งใด จะได้ผลตอบแทนกลับมาดี เพราะดวงการเงินอยู่ในจุดที่ดี เริ่มจะเปลี่ยนแปลง พลิกฟื้นไปสู่จุดใหม่ที่ดีขึ้น หรือจะเรียกว่าต่อจากนี้จะมีโชคด้านการเงิน หรือมีโชคเรื่องเงินดีขึ้นมาก ด้วยแรงหนุนมาจากดวงโชคลาภที่จะมาช่วยให้ประสบแต่ความโชคดี ได้เงินได้ทองมาอย่างง่ายขึ้น มีโชคเข้าข้าง ทำอะไรก็เฮงก็ปัง รับตังรับเงินกันตลอดทั้งเดือนเลยทีเดียวครับ เท่านั้นยังไม่พอ ดวงเฮงปังจะส่งผลถึงเดือนถัดไปด้วย เพราะเป็นรอบจุดเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ ที่จะเริ่มดีขึ้นไปจนถึงสิ้นปี และจากนั้นก็จะเข้าสู่ศักราชใหม่ หรือว่าปีใหม่ ดวงจะเปลี่ยนแปลงอย่างสมบูรณ์ ก็บอกเลยนะครับ ว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีแทบทุกด้านครับ ส่วนใครที่กำลังเดือดร้อนเรื่องเงิน หาทางออกไม่ได้ มืดแปดด้าน ก็อย่าเพิ่งหมดหวัง หมดกำลังใจไปซะก่อนนะครับ เพราะว่าเร็วๆนี้ จะมีคนเข้ามาช่วยเหลืออุปถัมภ์ด้านการเงินแก่คุณ ซึ่งก็จะไม่ใช่ใครอื่นไกลที่ไหนครับ แต่เป็นคนใกล้ตัวคุณนี่เอง ที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดี และก็เป็นคนมีอายุแก่กว่า ในบางกรณีก็อาจจะเป็นเพศตรงข้ามด้วย ก็ลองมองซ้ายมองขวาสังเกตกันดีๆครับ แล้วคุณจะเจอคนนั้น คนที่จะมาช่วยอุปถัมภ์เรื่องการเงินกับคุณ ช่วยให้ผ่านปัญหาที่ยากลำบากในตอนนี้ไปได้ในที่สุดครับ ก็สรุปว่าดวงการเงินเดือนนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญครับ ที่จะไปสู่จุดที่ดีขึ้น พลิกฟื้น เปลี่ยนแปลงจากจุดตกต่ำกลับกลายเป็นดี ดวงรุ่งขึ้น การเงินเฮงปังแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนครับ ก็เตรียมตัวเตรียมพร้อมกันให้ดีครับ อีกไม่นานจากนี้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ส่วนเรื่องดวงโชคลาภที่เข้ามาเสริม ก็ไม่ได้จะมาช่วยให้ได้เงินเยอะขึ้นอย่างเดียวนะครับ แต่จะมาเสริมในความโชคดีด้านอื่นๆด้วย ทั้งเรื่องงาน เรื่องชีวิตครอบครัว ความเป็นอยู่ เรื่องลาภลอย การได้มาอย่างง่ายๆ หรือการเสี่ยงโชคทั้งหลายแหล่ ก็มีผลในทางดี ส่งผลนับจากเดือนนี้เป็นต้นไปครับ เรื่องต่อมาเรามาดูดวงการงานกันบ้างครับ ในระยะ 1-2 เดือน การงานอาจจะยังไม่ค่อยเป็นดังใจเท่าไหร่ครับ เพราะว่าดวงการงานจะเปลี่ยนแปลงช้ากว่าเพื่อน เพราะฉะนั้นในเดือนนี้ก็ยังต้องอาศัยความอดทน อดกลั้นในการทำงานอยู่บ้าง ยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนชัดเจนเท่าดวงการเงินครับ แต่ก็ใกล้จะถึงจุดเปลี่ยนแปลงแล้ว อีกไม่นานจากนี้ครับ ระยะนี้ก็ควรอยู่นิ่งๆไปก่อนครับ เน้นประคองตัวตามสถานการณ์ทำตัวให้เป็นเหมือนไผ่ลู่ลม อ่อนไหวไปตามกระแสลม อย่าไปแข็งขืน ขวางทางใคร ไม่ส่งผลดีแน่นอนครับ แถมเราจะเสียเปรียบเขาซะมากกว่า อย่าไปเผลองัดข้อกับใครเข้าละครับ ก็ให้ทำงาน ทำหน้าที่ที่ทำอยู่ให้ดี อย่าให้ผิดพลาดก็พอครับ ก็ไม่มีใครมาเล่นงานอะไรเราได้ และก็ไม่ควรไปเปลี่ยนแปลงอะไรมันมากในเรื่องของการทำงานนะครับ เคยทำมายังไง ก็ให้ทำไปแบบนั้น อย่าเพิ่งพลิกแพลง เดี๋ยวจะยุ่งไปกันใหญ่ อะไรที่เสี่ยงๆก็อย่าไปทำครับ อยู่แบบสงบเสงี่ยม อยู่นิ่งๆ เงียบๆไปก่อน พอถึงจังหวะดวงพ้นจุดนี้ไปเมื่อไหร่ มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างขึ้น กับเรื่องงานของคุณครับ นั่นจะคือสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดใหม่ ก็ให้เตรียมความพร้อมกันไว้ตั้งแต่เนิ่นๆครับ ถึงเวลาโอกาสมาจะได้คว้าไว้ทัน ซึ่งเรื่องนี้ก็มีผลกับคนทำธุรกิจด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่คนทำงานประจำอย่างเดียว ระยะนี้ก็เน้นประคองตัว ไม่เสี่ยงก็ไม่เจ็บตัวครับ และเรื่องที่อยากฝากเตือนอีกสักหน่อยในเดือนนี้ก็คือเรื่องของเครดิตครับ เรื่องความน่าเชื่อถือ ถ้าคุณยังมีเครดิตที่ดีอยู่ ก็รักษามันไว้ให้ดีๆนะครับ รักษาไว้ให้นาน ความน่าเชื่อถือเป็นสิ่งสำคัญ ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไร อาชีพไหน ทั้งทำงานประจำ อาชีพอิสระ ประกอบธุรกิจการค้า ถ้าหากขาดความน่าเชื่อถือแล้ว หรือเรียกง่ายๆว่าเครดิตเสีย เครดิตไม่ดีแล้วล่ะก็ทำอะไรก็ยากแล้วนะครับ ทั้งเครดิตเรื่องเงิน ความน่าเชื่อถือในการทำงาน การค้าการขาย ก็ต้องรักษาเรื่องเหล่านี้ไว้ให้ดีครับ ที่บอกกันก็เพราะว่าในระยะนี้ต้องระวังครับ เพราะดวงมีเกณฑ์จะเสียเครดิต เสียชื่อเสียง ถูกดิสเครดิต หมดความน่าเชื่อถือ มันมีโอกาสเสี่ยงจะเกิดขึ้นครับ ก็ฝากเตือนกันไว้ ทำอะไรต้องคิดหน้าคิดหลังให้ดีๆ เพราะถ้ามันเสียไปแล้วจะสร้างใหม่ มันก็ยากแล้วครับ และก็อาจต้องใช้เวลานานกว่าจะกลับมาใหม่ได้ ก็ฝากเตือนเรื่องนี้ไว้หน่อยครับ เพราะชื่อเสียงคือใบเบิกทาง ที่จะนำคุณไปสู่โอกาสใหม่ๆ ไปพบกับสิ่งดีๆ เพราะฉะนั้นก็รักษามันไว้ให้ดีครับ บริการดูดวงราคาเริ่มต้นเพียง 299 บาทเท่านั้น รับตรวจดวงชะตา การเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ และเรื่องอื่นๆ ทั้งอดีต ปัจจุบัน อนาคต ติดต่อทักไลน์ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยครับ